หรือคุณพ่อก็เป็นคุณพ่อก็เป็นโอเคคล้ายๆกันเขาจะไม่สนิทกับพ่ออาจารย์ดาวดูโอเคอ่าแล้วที่คุณแม่บอกว่าเรียนหนังสือกลางๆได้เกรดเท่าไหร่ครับเขาเขาไม่มีเป็น G P A เขาก็จะได้แบบ A กับ B ีบ้างบางตัวแต่ส่วนใหญ่ก็เ ก็รวมรวมอะไรสเรนครแล้วจะเป็นเท่าไหร่ครับฝันกบไม่ค่อยได้เงินอะไรไมด้มีมีกับอีมากกวนะเอาเป็นสามค่ะประมาณนี้เพราะมันถั่วมีพวกพละอะไรเขาก็ไม่ค่อยเก่งโตขึ้นอย่างตาอะไรครับไม่รู้โตขึ้นอยากเรียนอะไรครับสนใจอะไรพิเศษไหมบอกนม่นึงสนใจเช่นอะไรอ่ะคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยของถนัดอะคอมอด้านไหนฮะอย่างไหน เดี๋ยวนี้เด็กก็เก่งคอมพิวเตอร์กันหมดทุกคนอะ่ะ <aria S 1> ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างยังไม่รู้ใช่ไหมคุณแม่ช่วยผมถามก็ดีฮะ <und> <ๆ S 2> ในระหว่างนี้ <ๆ S 2> เพราะว่ายิ่งถามเร็วยิ่งมีประโยชน์อย่างบางคนมาหาผมนี่ม6ม6แล้ววะถามว่าจะเรียนอะไร,รยังตอบไ,ไ,อไม่ได้โอ้พระเจ้ามันไม่ได้ไงในขณะที่บางบ้านนี่อย่างเนี้ยเรียนป5ป6ถามจะโตขึ้นจะทําอะไรเด็กตอบได้แล้ว ตอบได้ไวก็แปลว่ารู้รู้จักตัวเองเร็ว mm hmm. ก็จะได้มุ่งไปในทิศทางนั้นได้ไวนะ mm hmm. ก็จะแปลแปลว่าจะไม่เสียเวลานะฮะโอเคมีคำถามไหมครับเชิญฮะผมพอรู้ปัญหาแล้วจะแก้ปัญหาให้คุณทีทัชจะไม่ใช่เป็นแค่นิวทีทัชจะเป็นซูเปอร์ทีทัชจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าแปลว่าวันนี้เรามาแก้ปัญหาแก้ปัญหาแล้วผมจะทําให้คุณสามารถฝึกการควบคุมจิตใ,ใจตัวเองให้ได้เมื่อไรเราควบคุมจิตตัวเองได้เมื่อนั้นเรากลายเป็นยอดน์คนอื่นเขาไม่ได้มาเขาก็ทําไม่ได้นะฮะเราก็จะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลยอ่ามีคําถามเชิญครับอย่าง จะเหมือนกัว่าทำไมเขาไม่ค่อยสนิทกับพ่อเขาจะอะไรอย่างนี้อยากจะแก้ด้วยได้หรือเ่จะเหมือนกลัวว่าแตรไม่ไม่หัวแต่ไม่เด็กๆก็อาจจะเคยโดนตีโดนว่าโดนตะคอกหนักๆละบ้างใช่ไหมใช่แต่เขาจะเหมือนว่าคุณพ่อจับผิดเขาอเป็นลูกคนแรก เป็นลูกคนแรกพ่อก็จะคาดหวังสูงเหมือนเธอเธอจะคาดหวังสูงจะนู่นนี่นั่นจะกำกับชีวิตเยอะกว่าคนอื่นจะวางแนวทางให้ฝันไปไกลเลยว่าจะให้ลูกทำนั่นนู่นนี่แล้วไม่ได้ทำใจนะก็จริงๆแล้วคนเข้าใจติดเป็นพ่อ นะต้องเอาคุณพ่อมสะกดจิตจริงอะไม่ใช่ลูกหนดีไหมลูกก,ก็ท<า>ําให้กลายเป็นคนเก่งขึ้นเลยอโอเคเดี๋ยวขับนั่งให้มาให้อกอบเรแล้วคุณหมอพูดถึงว่านั่นแหละก็แปลว่าคุณพ่อ,ค,พอคุณพ่อก็จะคาดหวังสูงใช่หรือเปล่านะ,ะ,ะก็ให้ค่ายคาดหวังต่ำๆหน่อยคือทุกคนก็มีแนวทางชีวิตของตัวเองก็ต้องถามคุณพ่อ,ค,พอคุณแม่ว่า ถึงขั้นวางแนวทางชีวิตลูกไว้ถึงขั้นไหนนะเพราะบางบาง้านบางทีผมถามเนี่ยพ่อแม่ก็พูดอย่างสบายอ,อกสบายใจเลยนะผมถามคำๆานี่เขาตอบจริงๆนะบอกถ้าหาเมียให้ลูกได้จะทำเปล่าบางบ้านก็บอกว่าจะทำจะเอาอย่างนั้นเลยนะบอกไม่ได้ผู้หญิงสมัยนี้มันยั่วผู้ชายมันมนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวลูกจะหลงไปอะไรหาเมียให้ลูกยังจะทําเลยแหละ ขนาดนั้นเลยบ้านนี่ขนาดนั้นหรือป่าล่ะคะ <laughs>